โลเทสโอเคก็สวัสดี Traveler ทุกคนด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้มีกิจกรรมแทรกเข้ามา ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มมากๆนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมตัว Overflowing Mastery นะครับ โดยตัวกิจกรรมเนี่ยจะทำการคูณ 2 ผลผลิตที่เรารับจากต้นไม้ตอนจบดันของดันพรสวรรค์ตัวละครนะครับ จากปกติที่เราต้องแลกตัว Condensed Resin เนี่ย คราวนี้ก็ลุยแบบไม่ต้องแลกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตไปลงดันหุบเขาแห่งการลืมเลือน หรือว่าสมุด Freedom ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เข้าดันปกติเลยนะครับ จะสังเกตว่าผมไม่ได้ทำการแลกตัว Condensed Resin มาเลยนะ ตรงนี้ก็ใช้เวลาเคลียร์ดันสักครู่นะครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราเคลียร์ดันเสร็จเนี่ย ก็ให้ไปรับของตรงต้นไม้นะครับ จะสังเกตข้างบนหัวเราเนี่ยได้ทำการใช้ตัวคูณ 2 ไป 1 ตัวแล้วนะครับ โดย 1 วันเนี่ยจะสามารถใช้ตัวคูณ 2 ได้ 3 รอบนะ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลกิจกรรม Overflowing Mastery นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่คุ้มและผมก็แนะนำให้ทำมากเลยนะครับ เพราะมันจะช่วยให้เราประหยัดทั้งเวลาแล้วก็เรซินนั่นเอง โดยตัวคลิปนี้เนี่ยก็จะออกแนวสั้นๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันมีแค่นี้จริงๆ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่จะมานำเสนอทุกคนแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ